ตอนนี้เราเดินออกจากที่เดินออกจากที่พักมาก็เป็นสนามเลยนะครับ ที่พักเป็นพรีเมียร์อินโรงแรม เดี๋ยวเดินตามผมมานะครับ ผมจะพามาดูบรรยากาศก่อนเตะ เห็นรูปนั้นไหมครับ เป็นรูปของเดวิดแบ็คแฮม ส่วนด้านนั้นเป็น hotel ฟุตบอล เป็นเอ่อนักเตะของแมนยูเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของโรงแรมนะครับ นักเตะในตำนาน นี่ก็เป็นบรรยากาศ ก่อนเกมก็จะมีร้านค้าฮอทดอกขายนะครับ นี่ครับ เป็นฮอทดอก แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก match day ขายของที่ระลึกของสโมสรครับ เป็นไม่ใช่ของแท้จากสโมสรนะครับ เป็นเป็นงาน handmade ครับ เป็นแฟนบอลทำมาขาย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรารอไฟอยู่แล้วเราก็จะเดินข้ามไป ตอนแรกดูเหมือนฝนจะหยุดตอนประมาณกี่โมงนะจำไม่ได้แล้วครับได้ครับ เราก็ข้ามตามเขาทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านฮอทดอกอีกร้านหนึ่งนะครับโอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศเลยนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆเลย มีถ้วยยูฟ่าให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ เป็นถ้วยทริปเปิลแชมป์ของแมนยูไนเต็ด ใช่ ถือได้นะครับ แต่ต้องเสียตังค์ เดี๋ยวเราจะไปถามเท่าไหร่นะครับ ถ้าประมาณห้าปอนด์เราจะถ่ายกันสองคนนะครับ ส่วนด้านนั้นจะเป็นรูปปั้นของจอร์จเบส เดนิสรอ แล้วก็บ๊อบบี้ชาร์ลตันนะครับ เป็นรูปปั้นสามตำนานของแมนยูไนเต็ดครับ ที่ทุกคนมาต้องถ่ายนะครับ ตรงนี้พลาดไม่ได้ โอเค แล้วส่วนฝั่งนี้จะเป็นถ้วยทริปเปิลแชมป์ของแมนยูนะครับ ตามมานะครับ เดี๋ยวไปถามว่าราคาเท่าไหร่ Excuse me sir
Hello.
how much for take picture
One person, five pounds.
Five pound
Two people or more, group, ten pounds.
Ten pound โอเค โอเค สองคนสิบปอนด์โอเคนะ ถ่ายนะ
Photos of the trophy.
โอเค
Queues here if anybody's waiting.
Yes okay
Yeah, how many people?
Two people just two
Two, ten pounds, please. Card?
By card please
Yep, no problem. Okay.
นะโอเค สักครั้งที่มาก็ต้องถ่ายนะครับ มันเป็นทริปเปิลแชมป์ในยุคที่เชียร์แมนยูถ้วยปลอมไม่ใช่ถ้วยจริง ก็แค่แบบแฟนบอลเอามาทำเหมือนการค้าของเขาไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วหกโมงหนึ่งถึงสองทุ่มสองชั่วโมงก่อนบอลเตะนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็จะร้องเพลงอะไรกันก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเพลงเชียร์แมนยู เอ่อต่อไปผมจะพาไปดูร้านขายผ้าพันคอเป็น Matchday Scarf นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ นี่ก็เป็นผ้าพันคอ matchday นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อหนึ่งผืนนะครับ ซื้อไปเป็นที่ระลึกที่ระลึกที่ระทึก เป็นงาน handmade ด้วยนะ คือว่าแบบมันมีเยอะมากครับ เงินสดไม่มี เราก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าแบบจะซื้ออันไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมกาสโตร์ของแมนยูก่อนดีกว่า ไปแบบไวๆเลยนะ โอเคไป
เขาให้ถ่ายไหม
ไม่แน่ใจนะ หรือยังไม่เข้าดิ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะยังไม่เข้าเมกาสโตร์นะครับ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก เราจะเข้าพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน โอเคไหม เราจะพาไปเดินรอบๆสนามหนึ่งรอบ แล้วเราก็เข้าสนามกันเลย จะได้ไม่เปลืองแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งสแตนเซอร์เล็กแล้วกัน ไป ซื้อฮอทดอกก่อนไป จะพาไปไหนครับ
พาไปซื้อฮอทดอกเพราะว่าหิวมากแล้ว
โอเค
ก่อนเข้าสนาม
รีวิว
เดี๋ยวมารีวิวว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
นี่นะครับ
Wait, wait over here. Chili and chili cheese dog. ได้มาแล้วค่ะ เขาบอกซอสอยู่ตรงนู้นให้ไปราดเอง
อันนี้คือฮอทดอกหน้าหน้าสนามบอลนะครับ
อันนี้ที่สั่งไปคือ chili cheese dog หอมเหมือนกลิ่นพะโล้เลยอ่ะ
ชอบเป็นไง นี่ ที่ชอบอ่ะชอบแบบนี้มากกว่า
ก็ไปสั่งสนามไหม
เดี๋ยวซื้อข้างใน
ใส่อะไรเนี่ย ketchup
ดูสภาพนะครับ ว่ามันน่ากินไหม
ส่วนมัสมัสตาร์ด
ลงไปหน่อย
brown sauce ไม่เอามาลองอืม
เอ๊ะ
เหมือนอะไรวะ
เออ
มัสมั่น
เห็น ตอนนี้ก็เหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนบอลเตะนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องดูแล้วว่าเรานั่งตรงไหนนะครับ ที่ตั๋วเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตั๋ว เรานั่งตรง เอส ยี่สิบเอ็ด ประตู เอส ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม โอเค เราต้องหาประตูก่อน เอส ยี่สิบเอ็ด ซี สี่สิบสี่ ตรงนั้นเป็น ประตูที่เราอยู่ตรงนี้เป็นประตู อี สามสิบหก เราต้องไป เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวตามมานะครับ โอเค ตามมา ฝั่งนี้เป็นฝั่งสแตนของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันนะครับ ก็บรรยากาศก็จะมีที่นั่งกิน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวแบบไม่ละเอียดนะครับ แค่พามาดูรอบๆเฉยๆ ใครที่อยากดูแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ก็เข้าไปดูที่ช่องเจ้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ซึ่งกันที่รู้จักกันในนามพี่เอ็มเจ้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ก็เข้าไปดูของพี่ได้พี่เอ็มได้นะครับ เพราะพี่เอ็มของพี่เอ็มนี่จะละเอียดมากครับ ก็ติดตามพี่เขาไว้นะครับ ใครที่มาโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เข้าไปช่องพี่เอ็มจะรู้หมดเลยหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็พูดแบบตะกึกตะกักหน่อยนะครับ วันนี้ตื่นเต้นครับ เซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ดู ตากล้องซูมให้เห็นเซอร์เล็กนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ museum and tour นะครับ ใครที่มา stadium tour มาทัวร์สนามโอลด์แทฟฟอร์ดก็มาติดต่อทางด้านนี้นะครับ จะเข้าไปทางด้านนี้ได้เลย โอเค ไปกันต่อครับ I have already. No, no, I have already.
We have already.
Thank you.
มีคนมาขายตั๋วผีนะคะ
ใช่
คุณแชงคุณรู้สึกยังไงที่มีคนมาขายตั๋วผี
ผมมีแล้วครับ โอเค ก็น่า คนที่ไม่มีตั๋วก็น่าเสี่ยงอยู่นะ ตั๋วผีอ่ะ
เออก็ขายมันก็ขายตรงๆต่อหน้าเจ้าหน้าที่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ ขายได้หมด ตอนนี้หนาวมากครับ ผมต้องใส่เสื้อก่อน
ลมเย็นมากลมแรงด้วย
ตัวสั้นแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งจอดรถนะครับ ที่จอดรถ หนาวลมแรงมาก นี่ครับ ตรงนี้เป็นร้านขายแมทโปรแกรม สี่ปอนด์แมทโปรแกรม เห็นไหมเป็นรูปโอนาน่าวันนี้ แมทโปรแกรมสี่ปอนด์ถ่ายได้คำไหมว่า เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแมทโปรแกรมร้านค้า สี่ปอนด์ ตอนนี้เรากำลังเดินไปทางเข้าของเรานะครับ
โอเคมา
ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่แฟนบอลรอขอลายเซ็นนักเตะนะครับ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้นักเตะน่าจะเข้าสนามกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นใคร เราจะได้เจอใครไหม มาแล้วไหม
แสง ตรงนั้นนะ
เหรอ
นักเตะนั่นน่ะ
ใครนะ ดูดิ ตอนนี้นักเตะมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
เขากำลังเซ็นอยู่
เฟอร์ดินานด์ ส่งเจอริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ไม่ไม่นะ ตอนนี้ผมเจอริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ผมเจอริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ Sorry sir เดี๋ยวดูเราจะได้ลายเซ็นริโอไหม ริโอ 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 please
แทรกซะ
ริโอ ไม่คูณห้านะ
ฮะ
คูณห้าได้ ริโอ please ริโอ please ริโอ please
ยื่นปากกาให้เขายัง
ทำมีปากกา ริโอ please ริโอ please one picture please ริโอ ริโอ one picture please อ้าวได้ได้ปากกาจากริโอ อันนี้คือปากกาจากริโอเฟอร์ดินานด์
เก็บไว้
อ๋อโยโอเค ตกใจนะครับได้ปากกาจากริโอ ได้รูปได้ลายเซ็น
ไปแล้ว
นี่นะครับ ลายเซ็นจากริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เห็นไหมครับ
เดี๋ยวหนึ่ง
น้องไม้เห็นไหมครับ
เฮ้
ตื่นเต้นมากครับ ขนลุกเลยครับไปรถรถมา
ไปไหนแล้วทางไหน
ตอนนี้ทำตัวไม่ถูกแล้วนึง
ไปทางไหน ฉันจะเดินวนนี้ไม่ได้น่ะ
ไปหนึ่งครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมสั่นมากเลยครับ ผมได้ลายเซ็นจากลีโอ แล้วตอนขอลีโอ ขอลีโอถ่ายรูปนะครับ ตอนขอลีโอถ่ายรูปลีโอ picture please picture please ลีโอยื่นปากกามาให้นะครับ
เฮ้ยเออมีคนโทรมา
นี่หรอก ใคร
ใครไม่รู้
ทุกคนทุกคนครับ เมื่อกี้ทุกคนคงได้เห็นแมตช์ประวัติศาสตร์ของผมนะครับ ผมเห็น rioferdinand นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมอยู่เกือบคนสุดท้ายใช่ไหมไมค์เกือบคนสุดท้ายผมเรียกลีโอ please ลีโอ please ลีโอเดินมานะครับ ผมขอลายเซ็นนี่ครับลายเซ็น rioferdinand สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้ แล้วลีโอก็เซ็นให้นะ แต่บอกผมยื่นมือไปลีโอเออขอถ่ายรูปรูปหนึ่งลีโอยื่นปากกามาให้นะครับ นี่ครับลายเซ็นลีโอที่มือ ต้องบอกได้ว่ามันแบบ วันนี้คุ้มแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าสนามกันเลยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นทางเข้าสนามนะครับ ใช่
เขาจะถ่ายอย่าขวาง
โอเค ดีนะเราใส่เสื้อมา โอโอเค ฝั่งนี้เราก็จะเป็นทางเข้าสนามของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะโชว์บัตรให้เจ้าหน้าที่ดูหนึ่ง
เช็ค again
โอเคนี่ครับ ของเราเป็น H ยี่สิบเอ็ด S สองหนึ่ง D D สี่สี่สองช่องนี้แหละครับ เป็นช่อง H ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นฝั่งเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน stand โอเค เราจะเข้าไปแล้ว เข้ามาสนามแมนยูแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาข้างในสนามแล้วนะครับ ก็จะไปหาที่นั่งก่อน S หนึ่งสองเจ็ด D D S หนึ่งสองเจ็ด นี่ครับ S หนึ่งสองเจ็ด ตอนนี้เราจะไม่ห่วงของกินนะครับ เราจะห่วงที่นั่งก่อน S หนึ่งสองเจ็ด D D เดี๋ยวเขาเอามาซื้อ S หนึ่งสองเจ็ด D D สี่สี่ นี่สี่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวขึ้นมาครับ พร้อมความตื่นเต้นตามมานะครับ ฮู้สุดยอดใกล้มากครับ D สี่สี่ เราต้องไปทางนู้น ที่นั่งชิดติดขอบมากเลยครับ นี่ A D สี่สี่ ชิดติดขอบของจริงนะครับ โอนาน่าไม่ไม่เตะไม่ได้เลยตรงเป็นตรง
ไฟได้ไงอ่ะ